คนท้องพี่ครับคนท้องครับคนท้องอยู่บนรถ
เดี๋ยวเอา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 
เอาคนท้องก่อนพี่คนท้อง
เดี๋ยวแต่ลำลำนู้นจะเล็กเอาเอาวิกฤตสุดก่อน
คนท้อง
วิกฤตสุดก่อนที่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 คุณหมอคิดว่าวิกฤตสุดเอาเอาเอาก่อน
ก็คือคนท้องไงเขาบอกแล้วคนท้อง วิกฤตสุดคือคนท้อง
ผมผมถ่ายไม่ได้
หมอเอาลงไงครับหมอ
เตียงเตียงปรับได้ไหมครับหมอ พิเตอร์ปรับได้ไหมครับ
เอาเรื่องนี้ให้พี่พี่
ปรับได้พี่ พี่ยอดไปไหนวะ
จับจับเรือนิ่งนะ
เอามันไดออกก่อนก็ได้เดี๋ยวเอามันไดออกก่อนนะครับเอามันไดออกก่อนขออนุญาตเอามันไดออกก่อน
เอ๊ะแต่ชิดเขาอีกได้
อ่า
พี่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 ดันเรือไว้หน่อยนะ
ครับครับไปฝั่งโน้นเลยครับไปทางซ้ายเลยครับไปทางซ้ายครับ
ได้ได้ค่ะโอเคเอาจับมาแล้ว
จับไม่ได้
จับไม่ได้นะครับจับเรือนิ่งนะครับจับเรือนิ่งจับไว้นิ่งให้เจ้าหน้าที่เขาลง
อันนี้มันเลยไม่ต้องมายุ่งกับเขา เรา เราเรา จะไป บอกให้เป็นไหนไหนอยู่
ลืมตัว
อย่า
ลืมตัว
ได้นอนแล้วจะเจอระวังในมือระวังในมือระวังในมือนะครับระวังในมือจะเชื่อ
สบายสบาย
ครับครับรับก่อนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่รับก่อน
เดี๋ยวลำเมื่อกี้เดี๋ยวอันนี้ผมเอาคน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 ท้องนะอันนั้นก็นั่งได้กี่คน คนหนึ่งนะ คน
ห้าคน
คนหนึ่งนะโอเคงั้น
สี่
เดี๋ยว ไปด้วยมี
ไม่พยาบาลเขาไปด้วยป่ะ
พยาบาลไปด้วยครับ
เราเลยเรือเรามันลำใหญ่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยอย่ารีบไปไหนอุตส่าห์สะเก็ดนี่ไว้อยู่ เห็นแน่นะเออ
เดี๋ยวตอนลงมาเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปยุงเรือ ไหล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 แม่มาแค่ค่อยๆนะครับ โอเคต้องเบาที่สุดนะต้องเบาที่สุด
แปะ
มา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  เอาเอาให้คนร้อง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 
สองได้ไหม
ได้ได้ครับครับครับนี่นะ
สองคนสองคนเอาอีก เดี๋ยว
มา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 
เหลี่ยมนั้นเหลี่ยมนั้นนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนำนี่เป็น
ตั้งครรภ์
จะได้รอ
ไป
อันนี้เป็นเคสพิเศษนะครับ ต้องรีบรับส่ง คนท้องไปนะครับ
โอเคเลย
พี่ครับ เชิญตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้น
คุณหมอเขาต้องไปด้วยนะครับเพราะ ห่างไม่ได้เลยเคสนี้ห่างไม่ได้
ด้วยนะ แป๊บนึง
ต้นมันจะไป
ใหญ่ไว้
งั้นพอมองไม่ไปแล้วนะกลับไปกลับแล้วนะ เก็บก็ทนก่อนนะ
ใช่ใช่คุณหมอลงคนไข้จากโรงพยาบาลอะไร
คะ
จากโรงพยาบาล
โรงพยาบาลยุพราชยะหาค่ะ
ไปที่
ไปโรงพยาบาลยะลาค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นผู้ป่วยที่จะส่งไปคลอด
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาที่จะต้องคลอด
โอเคนะกะตอนนี้หัวใจลูกเต้นดีนะ
หมอระวังนะครับ
คุณคุณ คุณคุณ อายุเท่าไหร่อ่ะ
ขัดไปขัดไปเหมือนแรกครับขัดเหมือนอันแรกครับ ดีครับ
อ่าปรับ หมอต้องปรับปรับขึ้นหน่อย
ไม่ไม่เลย
เอาตังค์มาเร็วตังค์มาเร็วแป๊บนึง นิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยว ต้องต้องนั่งใช่ไหม แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เราจะขับ นิ่งที่สุด ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอ้ย โอ้อีกแล้วมา <laughs> มามุกนี้อีกแล้วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
วันนี้เป็น ผู้ป่วยวิกฤตนะครับจากโรงพยาบาล ที่ใหม่ยะหา นะครับ จากโรงพยาบาลยะหา นะครับจะส่งต่อศูนย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลา
หลังหลังนั่งนั่งหลัง
นะครับถือว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะครับที่
นั่ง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  นั่ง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 
จะต้องเร่งเคลื่อนย้าย
นั่ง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  นั่ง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 
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่า คือเดือดร้อนหมดนะครับ
ไอ้เต้ยไปไหน
ด้วยวันนี้
อ๋อเหลือใครเหลือพยาบาลใช่ไหม
ใครไม่ได้ไป
มึงถือกล้องหน่อยเดี๋ยวร่วง
อ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อติด
ไอ้เดี๋ยว คอม ต้องมีคนดูถังออกซิเจนด้วยนะ
ระวังถังออกซิเจนจะไปฟาดบนหัวคนไข้
เดี๋ยว
ต้องจับจับถังออกซิเจนคนหนึ่ง
เดี๋ยว
พี่เต้ยพี่เต้ยเดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะ เดี๋ยวจะโทรได้โทรบอกแก ประมาณกี่นาทีได้อ่ะ
นั่งหลัง
ไม่รู้ เดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่ง
วิทยุวิทยุ
กราบขอบพระคุณมากๆครับพี่ๆทุกท่าน
วิทยุถึงเหรอ
ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ลูกบอลลูกบอล ผู้ป่วยสองราย ยี่สิบหนึ่งจุดเปลี่ยนถ่ายยี่สิบห้าที่หมาย
พร้อมแหวกพร้อมแหวก
ฮะ อะไรนะ
พี่พยาบาลครับ
ประมาณสิบห้านาทีสิบนาที
เอาโอเคเอาลองดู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 
ไปนั่งตรงไหนดูนามานั่ง
คนที่ไม่ใส่ตอนนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแป๊ะแป๊ะไม่มีแล้ว
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบแป๊ะอันนี้ไปเร็วไม่ได้
นะครับตอนนี้คือ
น้ำขึ้นชั้นสองแล้วใช่ไหมครับ
ยกยกยกสูงขึ้นหน่อยได้ไหมครับยกสูงขึ้นเลยครับ
คอยดูดูแลตัวเองนะครับแล้วก็
แอม
แล้วก็ทางพวกผมเนี่ยยังช่วยเคสนี้อยู่นะครับ
นำเรือมา
ต้องรอกันหน่อยนะครับผม
จุดเปลี่ยนถ่ายนะครับเพื่อ ช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตนะครับจากจุดเปลี่ยนถ่ายรถ นะครับซึ่งมาจากโรงพยาบาล ยะหานะครับ พายุ พายุอะไรเนี่ยนะครับพายุหา ยะหา นะครับส่งต่อ ไปยังโรงพยาบาลยะลานะครับซึ่งไปไม่ได้ เพราะว่าติดต้องใช้เรืออย่างเดียวนะ
ทำทำอะไรนะ อ๋อ balance เหรอ
โดยมี ทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลนะครับเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะทยอยทยอยช่วยกันนะครับผม
สองสามนะครับสองสาม
อายุเท่าไหร่นะคุณแม่อายุเท่าไหร่นะ สี่สิบห้า
เพราะเรือเราไม่มีเลขที่ทะเบียนเรือ
นี่นี่นี่รู้ยังว่าผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย โอ้ยินดีด้วยนะ
เราจะไปแนวนี้นะ
อืม
อีกหน่อยแป๊ะ
ยาวเลย
เอออีกหน่อยเออ
ไปต้องแรก
ได้อยู่หัวมันเชิดอยู่
โอเคขอระดับนี้พอ
ไปครับไปด้วยกันไปส่ง
มิพายแป๊ะที่เรามามิพายเลย
คนเคสนี้กันนะครับไปส่งกันนะ
มิพายมิพาย
ตอนนี้ก็
แป๊บนึงนะแป๊ะ ฝั่งนู้นก็รอแล้ว
ระหว่าง นะครับ คุณแม่ คนที่สามบอกว่าเป็นผู้ชาย นะครับ ตั้งชื่ออะไรดีน้องน้ำท่วม อ่าเดี๋ยวเรา ส่งต่อให้โรงพยาบาลศูนย์ ยะลานะครับ
ไม่ครับความเร็วประมาณนี้ครับ
ไม่ไหวเคี้ยวไม่ลงเลยเมื่อกี้
ความเร็ว
ได้ เร็วกว่านี้หน่อยก็ได้สิบกิโลนะ สิบกิโลในแป๊ะจากนู่นมาเนี่ยสิบเอ็ดกิโล
กลางไว้กลางไว้ กลางไว้
ให้สัญญาณเลย
จะไปไหนขวาดิเราขวา เราขวาแป๊ะเขาดูไปกี่ดวง
ขวาไว้วิ่งขวา
นะครับเราไป ส่งเคสนี้กันครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็ยังมีชาวบ้านที่ยังต้องการความช่วยเหลืออีกนะครับก็ เราก็ต้องทยอยทยอยกันนะครับ
เบาๆตุ๊บๆเดี๋ยวเบาเอง
คนป่วยไปส่งครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เตรียมตัวไว้เลยเตรียมตัวไว้เลย
อันนี้มีเด็กอันนี้เด็กจะคลอดแป๊บนึง
หนาวหนาวจนจะเป็นอะไรแล้ว
ล้มต่ำต่ำเลยครับ
ต่ำเลย
ต่ำต่ำเลยครับ
เดี๋ยวเขาน้ำเชี่ยว
บรรยากาศสดนะครับอันนี้อยู่
ได้ครับ
อ่ะต่ำอย่างนี้ได้เลยครับ
ได้ครับ
บ้านถ้ำ
ป๋า
นะครับ
ป๋าอย่างนี้เลยป๋าอย่างนี้เลยขอโทษทีป๋าอ่าเนี่ย
หนูนาเอาต่ำลงก็ได้ลูก
ยะ
โชเฟอร์ไม่เห็นอ๋อ
อำเภอเมือง ยะลานะครับจังหวัดยะลา นะครับ
กวนมาพอป่ะพอเกิน
ฝากแชร์ให้ด้วยนะ ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วก็ เดี๋ยวพอผู้ป่วยถึงฝั่งนะผมอาจจะพักการไลฟ์สักครู่ นะเพื่อไปเคลียร์ภาพข่าวก่อนนะครับแล้วก็ ถือโอกาสชาร์จแบตนะครับ เอาในในเป่าให้เรียบร้อย
สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที
กันต่อ นะครับเพราะว่าแบตไม่พอ ฝนตก
ช่วยเหลือเคส คนท้อง แล้วไปส่งโรงพยาบาล
ก็ตอนนี้นะครับ คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับ
เรือค่ะเรือ มาหรือเปล่า ที่โรงพยาบาลจริงเอามา
ไม่มีร่มอีก
นึกว่าจะไปกับรถ ใช่ กลับไปได้ยังไงอ่ะเนี่ย
อยู่อำเภอเมืองครับ ในตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมือง
หนาวจริงหนาวจริง
ยะลา
โอ้ อากาศหนาวอากาศหนาว
บ้าน บ้าน ระดับน้ำ ประมาณสองเมตรนะครับ ระดับน้ำ ว่าสองเมตร
ฟังจากเรือดาราหนึ่งฟังจากเรือดาราหนึ่ง
ก็มั่นใจ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ
แจ้งบ้างนะครับน้ำมันแรง
วันนี้เราก็ยังอยู่พื้นที่ หน้าถ้ำเนี่ยครับ น่าจะยังไม่ไปลุดไปที่ไหน เพราะยังมีชาวบ้านอยู่บริเวณหน้าวัดแล้วก็ในวัดแล้วก็หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามสี่เนี่ย เนี่ยครับต้องการรอความช่วยเหลือ ก็ ต้องกราบเรียนนะครับกราบเรียน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ เอ่อ ทราบแล้วก็เข้าใจนะครับในความเดือดร้อนแต่ก็ณตอนนี้ เรายัง มี เรายังมีภารกิจอยู่ตรงข้างหน้านี้เพื่อจะไปส่ง เอ่อ เคสผู้ป่วยหายใจไม่ค่อยออกแน่นหน้าอกแล้วก็ เคส ต้องคลอดนะครับ มาที่โรงพยาบาล จังหวัดยะลา
ข้าวก็กินแล้วปลาสลิดก็กิน
ปลาสลิดกินแต่หางครับหัวไม่กินครับ
อ้าวมีหน้าหางเบี้ยวเบี้ยว
เขาบอกเขาบอกปลาปลาถูกทอดทิ้ง
ผมได้ผมได้มาที่
โอเค
อร่อยผม
อะไร
เข้ามา
นี่ตั้งแต่
แชร์ด้วยนะตอนนี้กำลัง
น้องต่ายเนี่ย มา
รับผู้ป่วย
มาอยู่ที่พื้นที่ตรงเนี้ย
นะครับ จากฝั่งของ
ฝนมันยังไม่หยุดตกเลยนะ เอาตั้งแต่เดินทางมาเมื่อเช้า
นะ จากโรงพยาบาลยะหาเพราะว่า
เอ
รถ่ไปต่อไม่ได้ก็ต้อง
อ ผมกับพี่ยอดเนี่ย
นะครับแล้วก็จะ พาผู้ป่วยส่งต่อ
ต้องตีตัวออกจากกระบวนเพื่อจะมารับเจ้านาย
ให้กับ โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับ
มาถึงประมาณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตีห้า ได้นอนอีกแค่สองชั่วโมง
รายได้จาก
นอนอยู่ในรถ
การไลฟ์ TikTok
ยังไม่หยุดตกอ่ะ
นะครับก็จะไปทำ
ตกตั้งแต่
กับสังคมต่อ นะครับ
เอ่อ
นะครับก็จะไปสังคมต่อใครส่งมา เรา
ก่อนมาถึงสนามบินน่ะ
รับเราก็ไป
สองชั่วโมงก็ยังตกอยู่นะ
ต่อ นะครับ สิ่งบางอย่าง นะครับบางทาง
ตกยันเช้า แล้วก็มาเนี่ยก็ยังตก
ทางพื้นที่เองทางอะไรเองต่างๆนะครับส่งมาก็
ตรงนี้อีกสามสี่วันเนี่ยนะ โห บอกได้เลย
บอกว่าช่วยกัน
ชั้นสองก็ชั้นสองเถอะ
กดติดตามนะครับช่วยกันแชร์
มันไม่มีท่าทีที่แบบจะออกแล้วมันไม่เปิดเลยนะ ฟ้าไม่เปิดเลยอะ ทุกๆคน เนี่ยเห็น เห็นตรงนั้นไหม เห็นตรง ภูเขาไหม นั่นก็คือเมฆข้างบนแล้วนะ
ยะลาครับ
ที่เราจะเรียกว่าหมอก หมอกอะไรเป็น เป็นเมฆแล้วนะ
ฝรั่งนะ กระหมุง ว่างตาเลยเอารักหอย
ครับ ใจเย็นๆกันนะครับ
ดูน้ำน้ำเต็มไปหมด วันนี้เช้าเข้ามานะครับน้ำเต็มตั้งแต่
ผม เข้าใจในความรู้สึกที่ต้องการที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วน
หาไร่ ตั้งแต่หาดใหญ่
แล้วก็ซึ่ง
ไล่ขึ้นมานะครับ
เราก็ยังมีติดภารกิจอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับรอใจเย็นๆกันนะครับ
ช้า นะครับ ฝนตกหนัก นะครับ หาปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันไปกาญไปจันทร์บ้าง นะครับมาเจอเส้นทางน้ำท่วมบ้าง นะครับอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็มาถึงชาวจังหวัดยะลา จากจากความตั้งใจนะครับแล้วก็เคสแรกที่ผมช่วยอย่างที่เมื่อวานติดตามกันตั้งแต่ช่วงแรกนะครับการเข้าช่วยเหลือจากคุณยายที่พิการติดเตียงแล้วก็นอนแช่น้ำไปแล้ว สองวัน นอนแช่น้ำไปแล้วสองวัน นะครับทีนี้ซึ่งยังเป็นเบาะ เบาะคนไข้ที่ยังเป็นเบาะในในเบาะในลักษณะที่มันจะลอยน้ำได้ นะครับคุณยายก็เลยเพราะคุณยายขยับเคลื่อนตัวไม่ได้ พอขยับเคลื่อนตัวไม่ได้ เอ่อทรัพย์สินอะไรต่างๆก็เป็น
รอเคสนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
คุณยายขยับไปเลื่อนตัวไม่ได้
เราจะทยอยทยอย
ก็ยัง บอกว่า
ช่วยเหลือกันเป็นแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดของหน้าถ้ำ
นะบอกเตียงคนไข้นะครับเป็นเบาะแบบลอยน้ำ ประคองคุณยายอยู่กับน้ำมาสามวัน
ตอนหน้าเราจะมาได้หรือเปล่า
ฝนตกนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์
มันร้อนนุ่งงัวใช่ป่ะ
แยม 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 แยมดิ หันมาดิ หันมาดิ ไม่ได้ไม่ต้องถูกสังกะสี ฮะ ฮะ งานแล้วมีงานแล้ว
ไอ้วัวตัวละนี่บอก
หมาวัวนี่ตาแดง วัวมันถีบไงท้องเลย
<laughs> มีคลิปอยู่นะ
ลงลงคลิปเดียวน่ะมาแดง
เอาผม ตัดขาผมทันไหมงัว
มีวัวที่
นี่ผมไปตัดเชือกออกมาประมาณหก
วัวโดนถีบ
ไม่ใช่ก็ตาย
กลับมาเดี๋ยวเรากลับมา
พี่พี่มาตัดอยู่เนี่ยแล้วตัวที่ตาย เพราะว่าใครปล่อยวัวเขา
จริงเหรอ
ก็ตายไม่ได้
เออ
ไม่ปล่อยก็ตายปล่อยก็ตาย
ไปทรมานเขาอะ
ปล่อยมันไปมันมันรอดแล้วเรามีสิทธิ์จะไปตาม
เออถูกต้อง
เฮ้ยตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่ใช่ที่ไปอยู่แล้ว
ตัดเชือกแล้ว
นู่นนู่นครับไม่ต้องดูนู่นนู่น นู่นนู่นฝั่งนู้นบานเลยดูนะนอนคืออะไร
เข้าตายหมดแล้ว ขาแข็งแรง
นี่เลยแป๊ะสวย
เนี่ยตัวนี้ยังอยู่ ที่เดิมเลย
ไอ้ตรงนี้เขาเขาเขาไม่ดินนะเขารอด แป๊ะออกห่างมาหน่อย เอ๊ะ อันนี้อย่าดิ้นอย่าดิ้นไปไป
นะ ยินยินไปดูดิเหลือแต่คอแล้วแล้วเขาบินขึ้นมาใหม่
ใช่เขามาอยู่นี่นะ ยะลาเขามาอยู่สามวันแล้วไม่ได้กลับ
ไม่มีเชิงเขาแบบราบๆนะตอนนั้น
เรียกเรียกคนนึงด้วย
ข้างล่างไม่มี
โอ้ อากาศหนาวๆเงี้ยนะลมหนาวๆอะ กลับไปก็ต้องเทปฟี่ แล้วก็ นวดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อจะแข็งโห จะจะคิวจะกิน
อะไร
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาคนเดียวเหรอ หวยซื้อคนเดียวทุกอย่างเลยนะ
แล้วนะเราอ่ะ
นะ
ไปกับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ดาราเจ็ดนะครับคุณต้นประการ หวยเยอะนะครับไม่เลี้ยงใครเลย เลี้ยงคืนนี้เลี้ยงนะคืนนี้เลี้ยงแล้วแต่แล้วแต่เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ
อะไรแป๊ะจะไปไหน
เฮ้ยเรืออีกเรือหนึ่งเราอยู่ไหนวะเขาบอกมีคนผู้ใหญ่อ่ะเป็นลมอยู่หน้าเยื้องหน้าทำไมอ่ะ เออสายเราอยู่บ่นะ
เรียกไปแล้วเดี๋ยวไปใกล้ๆ
มีผู้สูงอายุสี่คนเป็นลมไหมอ่ะ แจ้งนู่นเนี่ยแจ้งไอ้สายนี่
โหล
ไปเห็นที่จ่ายไม่ได้อ่านให้ฟัง
ไอ้เยื้องหน้าทำไมอ่ะหน้าถ้ำอ่ะผู้สูงอายุสี่คนน่ะเขาเป็นลมไปแล้วหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ
แจ้งเราอยู่ใกล้เปล่า
นี่ไง
ยังยังยังกำลังออกไป
เดี๋ยวเราผ่านนี่ไง
ไม่ใช่เราใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าสายนั่นน่ะ ช่วย เอ่อมีใครไปดูอยู่เปล่า
กองเรือพระนครจากเรือดาราหนึ่งเปีย แป๊บนึงไปใกล้ๆก่อนเขาเขียนว่าอะไรวะ ผู้ป่วยมีผู้ป่วยใช่ไหมครับ ครับครับโอเคครับครับผม ก็ป่วยครับ
เดี๋ยวทำเลย
ลึกงานน้ำลึกมาก
บางโต๊ะบางโต๊ะใครรับได้ครับ ยังมันต้องรับได้ประมาณนู้นอ่า
อ๋อ
และ
รอกันก่อนนิดนึงรอกันก่อนนิดนึงนะครับ เฮ้ย ไม่มีใครอยากให้
เดี๋ยวผู้ป่วยไปส่งครับ
เกิดเหตุแบบอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะ
ข้าวมาแล้วล่ะ
เพราะว่า มัน
กินข้าวไหมครับกินข้าวก่อนนะ